ตัวเต็มของมังงะวันพีซในตอนที่ 1131 ในตอนนี้ก็จะเริ่มต้นเนื้อหามาที่ลูฟี่ที่เขานั้นได้รับรู้นะว่าในตอนนี้เนี่ยเขานั้นอยู่ที่เกาะคนยักษ์เอลบัฟเรียบร้อยแล้ว และด้วยความดีใจลูฟี่เนี่ยก็เลยพูดออกมานะว่าในที่สุดที่นี่คือเอลบัฟของจริงพวกเราอยากมาที่นี่มานานแล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันดูใหญ่โตไปหมด โลกิก็เลยบอกนะว่านั่นสินะดีใจที่ได้รู้เรื่องราวพวกนั้นนะแต่ว่าโลกินี่ยังไม่ทันจะพูดจบลูฟี่นี่ก็พูดต่อนะว่าคิดว่าโซฟเนี่ยจะสังเกตหรือเปล่าว่าที่นี่คือเอลบาฟมีอะไรอยู่บนต้นไม้นั่นน่ะฉันได้ยินมาว่าประเทศแห่งนี้มันเคยมีสงครามกันมาตลอดแล้วก็ประเทศแห่งนี้เนี่ยก็ยังได้ชื่อว่าเป็นประเทศที่แข็งแกร่งที่สุดนั่นมันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่านะฉันไม่เคยเห็นคนยักษ์ที่มากมายขนาดนี้มาก่อนตั้งแต่ที่ฉันอยู่บนเรือของดอลลี่และโบกี้ทุกอย่างมันก็ดูสุดยอดและก็น่าตื่นเต้นไปหมดมันมีแต่เรื่องที่มันไม่น่าเชื่อเกิดขึ้นทั้งนั้น แต่ว่าโลกิเขานั้นก็โมโหที่ลูฟี่พูดอยู่ฝ่ายเดียวไม่หยุดแล้วก็ไม่ยอมฟังที่เขานั้นพูดสักนิดโลกิก็เลยตะโกนออกมานะว่านี่แก นี่ฉันกำลังคุยกับแกอยู่นะ ซึ่งเสียงตะโกนของโลกิมันดังก้องกังวานไปไกลขนาดที่ว่าเหล่าสัตว์ที่อยู่ใกล้จากโลกิเนี่ยก็ยังรับรู้เรื่องราวพวกนั้น และหลังจากนั้นก็จะมีกล่องข้อความที่บอกนะว่าโลกิเจ้าชายต้องสาปแห่งเอลบาฟเขานั้นมีค่าหัวพิเศษจากรัฐบาลโลก 2,600 ล้านและในตอนนั้นโลกิเขานั้นก็ได้พูดต่อนะว่าข้าคือเทพอาทิตย์ที่ถูกเล่าขานกันมาในนิทานของดินแดนแห่งนี้ซึ่งมันมีประวัติยาวนานมาหลายศตวรรษ เจ้ามนุษย์อย่าได้ปริปากพูดออกมาถ้าเกิดว่าข้าไม่ได้อนุญาตเจ้าคิดยังไงกับสถานการณ์ของข้าในตอนนี้ ลูฟี่ก็เลยบอกนะฉันคิดยังไงเนี่ยนะก็ตอนนี้นายถูกจับอยู่ไม่ใช่หรือไง โลกิก็เลยตอบกลับไปน่าฉลาดมากแต่ว่าคงไม่มีใครอยากจะถูกจับแบบนี้ใช่ไหม ฉันก็อยากที่จะเป็นอิสระเหมือนคนอื่นเหมือนกันเพราะว่าฉันติดอยู่ที่นี่มานาน6 ปีแล้ว ข้าคือสิ่งมีชีวิตที่ทรงพลังที่สุดในเอลบาฟ และต้นไม้ที่อยู่ที่วอลแลนด์ต้นนี้มันคือต้นไม้สมบัติดำและโซ่พวกนี้ก็ทำจากหินไคโลกต่างหากมันทำให้ข้าติดอยู่ที่นี่ก็ไม่สามารถไปไหนได้ ข้ามีเรื่องจะถามเจ้าหน่อยโรดี้ลูฟี่ก็เลยตอบกลับไปนะว่าฉันชื่อลูฟี่ต่างหากโลกิก็เลยพูดต่อนะว่ามาทำข้อตกลงเถอะลูฟี่แกเองก็เป็นโจรสลัดเหมือนกันใช่หรือเปล่าถ้าเกิดว่าแกปลดโซ่พวกนี้แล้วปล่อยข้าให้เป็นอิสระได้ข้าจะเป็นคนจัดการเหล่าโจรสลัดที่เจ้าต้องการให้พวกมันหายไปตกลงไหมกุญแจมันน่าจะอยู่ที่ไหนสักแห่งในหมู่บ้านฉันคงไม่ได้ขอเรื่องที่มันยากไปใช่หรือเปล่า แล้วก็ฉันลืมบอกไปนะว่าที่ด้านใต้เอลบัฟที่นี่เนี่ยพวกเรารู้จักมันในนาม Underworld สถานที่ที่ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ และสำหรับคนที่เป็นอาชญากรและก็ลานประหารสำหรับคนพวกนั้น ถ้าเกิดว่าแกลงขุดหิมะดูนะแกก็จะได้เจอกระดูกมนุษย์แล้วก็กระดูกคนยักษ์มากมาย ว่ากันว่าสถานที่แห่งนี้เนี่ยมันอยู่มานานกว่าหมื่นปีซะอีก ซึ่งในตอนนั้นจะได้เห็นว่าสัตว์ยักษ์5ตัวนั่นคือแมมมอธงูยักษ์หมาป่ายักษ์กอริลลาและก็หมียักษ์ที่ได้ปรากฏตัวต่อหน้าลูฟี่แล้วก็มีกลุ่มคนปริศนากลุ่มหนึ่งเนี่ยที่ได้ใส่ชุดประหลาดแล้วก็ปรากฏตัวออกมา โลกิก็เลยพูดต่อนะว่าข้าไม่รู้นะว่าแกนะมาที่นี่ด้วยเหตุผลอะไรแต่ว่าจงระวังสัตว์ป่าพวกนั้น ภูเขาหิมะแห่งนี้เนี่ยจะมีเหล่าเจ้าป่าที่อาศัยอยู่เจ้าพวกนั้นเป็นเพื่อนของฉันตั้งแต่สมัยเด็ก ซึ่งลูฟี่เมื่อเห็นสัญญาพวกนั้นเนี่ยก็พูดออกมานะว่านึกถึงความทรงจำเก่าๆเลยแฮะ ซึ่งในขณะที่โลกินั้นบอกว่าเจ้าพวกนั้นเนี่ยคงจะไม่ยอมอยู่เฉยแน่ มนุษย์ที่กล้าหาเรื่องกับเอลบาฟเนี่ยก็คงจะได้เป็นแค่ของกินเล่นของพวกมัน ส่วนเจ้าคนพวกนั้นเนี่ยเป็นเหมือนกระสอบเดินได้ที่ยังมีชีวิตยอมใส่เสื้อผ้าที่สกปรกเพื่อหลีกเลี่ยงสัตว์ร้ายและมีชีวิตรอดกลุ่มคนเหล่านั้นก็เลยพูดต่อนะว่าพ่อแถวหน้าพูดแบบนั้นมันจะรุนแรงเกินไปหรือเปล่า ว่าแต่เจ้าหมอนั่นเป็นใครกันเราจับมันถลกหนังได้หรือเปล่า อีกคนหนึ่งก็เลยบอกว่าฉันน่ะไม่อยากจะสลบไปมันก็เข้าก่อนหรอกนะ ใครจะไปคิดนะว่าจักรพรรดิผมแดงแชงคูดจะได้ปรากฏตัวมาในสถานที่แห่งนี้ ซึ่งในตอนนั้นจะได้เห็นลูฟี่เนี่ยเขานั้นอยู่บนมือกอริลลา แล้วก็มีเหล่าสัตว์ยักษ์ที่ดูเหมือนจะชอบลูฟี่ทุกตัว โดยที่ลูฟี่ไม่ได้ยินเรื่องนั้นเนี่ยก็เลยพูดขึ้นมาว่าอะไรนะเมื่อกี้นายพูดถึงฉันหรือเปล่า เหล่าคนปริศนาพวกนั้นไม่ได้เห็นลูฟี่เนี่ยเขานั้นก็ตกใจมากเมื่อเห็นเจ้าป่าพวกนั้นจู่ๆเนี่ยก็เชื่องกับลูฟี่ ซึ่งโลกิเนี่ยก็ตกใจเหมือนกันนะลูฟี่เนี่ยเป็นใครแล้วก็มาจากไหนกันแน่ หลังจากนั้นลูฟี่เขานั้นก็ได้เข้ามาคุยกับโลกิพร้อมกับถามนะว่าแชงนั้นมาที่นี่หรือเปล่า โลกิก็เลยบอกน้องแกเนี่ยเป็นเพื่อนกับผมแดงใช่ไหมเจ้าโจรสลัดขี้ขลาดคนนั้นนะเจ้านั้นมันเคยปรากฏตัวที่นี่มาก่อน และหลังจากที่โลกิพูดจบเนี่ยลูฟี่เนี่ยก็ได้กลายร่างเป็นเกียร์สี่แล้วก็ต่อยเข้าใส่โลกิอย่างจังแต่ว่าโลกิก็ได้เอียงคอหลบได้อย่างหวุดหวิด และหลังจากนั้นโลกิเขานั้นก็ได้พูดต่อนะว่าเดี๋ยวก่อนเจ้าโง่นี่มันก็แค่เรื่องล้อเล่นเท่านั้น ลูฟี่ก็เลยบอกนะว่าอย่าพูดแบบนั้นอีกถึงแม้ว่ามันจะเป็นแค่เรื่องล้อเล่นก็ตาม โลกิก็เลยตอบกลับไปนะว่าข้าขยับตัวไม่ได้นะเจ้าโง่พร้อมกับคิดในใจนะว่าถ้าเกิดหลุดออกไปได้เนี่ยข้าจะฆ่าเจ้านี่เป็นคนแรก ส่วนทางด้านลูฟี่เนี่ยก็บอกกลับไปนะว่าถ้าเกิดขยับไม่ได้เนี่ยก็อย่ามาทำให้ฉันหงุดหงิดสิ และครั้งต่อไปที่นายพูดแบบนั้นฉันจะซัดนายให้หมอบคาต้นไม้เลยคอยดู และสรุปว่าแชงเนี่ยเขาเคยมาที่นี่ใช่ไหมทำไมเขาถึงได้มาหานายล่ะแชงมาทำอะไรที่นี่และเขายังอยู่ที่เอลบาฟหรือเปล่า โลกิก็เลยยิ้มพร้อมกับบอกนะว่าแน่นอนว่าเรื่องราวพวกนั้นเนี่ยฉันคงไม่ได้จะบอกนายฟรีๆหรอกนะ แต่ภาพไปที่พวกนามิในตอนนั้นอุซบได้สังเกตเห็นว่าโรสเนี่ยกำลังวิ่งตามพวกเขามาในตอนนั้น ซึ่งอุซบได้สังเกตเห็นว่าโรสเนี่ยมีรอยแผลไฟไหม้เขานั้นก็เลยคิดว่าคนคนนั้นน่าจะเป็นเทพตะวันที่ถูกฟ้าผ่าไปก่อนหน้านี้ แล้วก็ยังเห็นด้วยนะว่าในตอนนั้นเนี่ยเกิดแล้วก็โกเบิร์กกำลังวิ่งตามมาแล้วก็แบกเรือซันนี่มาด้วย โซโลก็เลยบอกนะเห็นที่ฉันน่ะคงจะต้องจัดการเจ้าพวกนั้นแล้วสินะ แต่ว่าอุซบก็บอกนะว่าเดี๋ยวก่อนโซโลเจ้าพวกนั้นอาจจะเป็นเพื่อนของดอลลี่และก็โบกี้ก็ได้นะหลังจากนั้นพวกของนามิก็เลยตัดสินใจวิ่งหนีไปยังหมู่บ้าน แต่ภาพไปที่ฮารูดินกับสแตนเซน ในตอนนั้นพวกเขานั้นกำลังล่าสัตว์เพื่อนำไปเลี้ยงกลุ่มหมวกฟางให้ได้กิน ซึ่งฮารูดินนั้นบอกว่าหมวกฟางเนี่ยคงจะมีรอยยิ้มจากเนื้ออร่อยพวกนี้แน่สแตนเซนก็เลยบอกว่าในตอนนี้เนี่ยหิมะมันตกอยู่เพราะฉะนั้นเราคงจะแบกกลับไปไม่ได้หรอกมั้ง แต่ว่าฮารูดินเนี่ยก็บอกนะว่าอย่าพูดแบบนั้นพวกเขาเป็นคนที่ช่วยชีวิตพวกเราไว้เลยนะ หลังจากนั้นฮารูดินและก็สแตนเซนเนี่ยก็เลยช่วยกันแบกกวางมูสกลับไปพร้อมกับได้มีการแนะนำกลุ่มเจ้าสายคนยักษ์รุ่นใหม่เล็กน้อย และหลังจากนั้นก็ได้ตัดภาพไปที่โรบินซึ่งในตอนนั้นโรบินเนี่ยให้บุ๊กเนี่ยตัดผมให้ บุ๊กเมื่อตัดผมเสร็จก็เลยบอกนะว่าเป็นไงบ้างโรบินนี่เป็นครั้งแรกที่ผมตัดผมผู้หญิงเลยนะผมตื่นเต้นจนหัวใจเต้นแรงจนเกือบจะหลุดออกมาอยู่แล้วถึงแม้ว่าผมจะไม่มีหัวใจก็เถอะ โดยที่ลีลินได้ขำมุกของบุ๊กพร้อมกับบอกนะว่าไม่มีหัวใจเนี่ยนะนายนี่มันขัดต่อหลักวิทยาศาสตร์ชะมัด ส่วนบอนนี่เนี่ยก็ชมนะว่าน่ารักมากเลยโรบิน จินเบย์กับแฟรงกี้พวกเขาเนี่ยก็บอกนะทรงผมนี้เนี่ยทำให้นึกถึงวันเก่าๆเลยแฮะมันเหมาะกับเธอมากเลยนะ ซึ่งในตอนนั้นจะได้เห็นทรงผมใหม่โรบินซึ่งมันคือหน้าม้าที่มีความคล้ายคลึงกับทรงผมเก่า โดยที่โรบินก็พูดนะว่าขอบคุณมากนะบุ๊กพ่อของคนยักษ์เนี่ยก็เลยพูดต่อไปนะว่าทรงผมนี้เนี่ยคือทรงผมในตอนที่เจอโซโลสินะเขานั้นน่าจะดีใจมากที่ได้เจอเธอ แต่ว่าแฟรงกี้เนี่ยเขานั้นก็ร้องไห้ออกมาแล้วก็บอกน้องฉัน รับกับเรื่องราวพวกนี้ไม่ไหวแล้วฉันจะต้องร้องไห้ในเหตุการณ์ที่พวกเธอได้เจอกันแน่ และหลังจากนั้นพวกโรบินเนี่ยก็ได้มาถึงเกาะคนยักษ์เอลบาฟซึ่งพวกเขานั้นดูตื่นเต้นกันมากแต่ว่าในตอนนั้นเนี่ยจู่ๆนั้นก็มีเสียงคนยักษ์ที่ตะโกนออกมานะว่าแย่แล้วตอนนี้คุณซาโลลงไปแล้วแล้วก็ไม่สามารถขยับตัวได้ และหลังจากนั้นเนื้อหานั้นก็ได้ตัดจบพร้อมกับข้อความที่บอกนะว่าที่หน้าวันพีชไม่งด โอเคและนี่ก็จะเป็นเนื้อหาและก็เรื่องเล่าทั้งหมดของตัวเต็มในคลิปนี้นะฮะ ส่วนถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตเนื้อหาคลิปใหม่ช่องเรา ส่วนวันนี้พอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ